เอิ้นได้เริ่มเวลาแม่จนตกใจเนาะบัดนี้แม่ก็เลยไอ้ซี่เขาโทรมาทั้งที่โทรมาเอาจังซี่นะแม่ก็เลยเอาให้เขาเบิ่งจังซี่นะ
ครับ โอ้
แม่ค้างไว้ซะก่อนเด้อ
แดงจึ้งครึ่งเลยนะแม่เนาะ
แม่น
ตัวนี้เลย
ให้นี่ล่ะบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
แม่น
แดงครึ่งๆแบบนี้เลยติแม่
แม่น
มื้อนั้นจั่งซี้จั่งซี้เลย
จังซี่จังซี่ว่าซั่นแล้ว
โอ
โอ
อันเลย้ที่โทรมาแม่ก็บอกเขาจังซี่จังซี่จังซี่
้
ก็เลย
ให้รวยเถอะเนาะสาธุสาธุเด้
เด้ อค่ะ สวัสดีค่ะจะผู้ใดก่อคือว่าก้าวให้รวย
อ เทวดาเพิ่นสิกล่าวให้รวยเด้อบาดนี้สาธุ
ว่าสิให้รวยแล้ว
แม่น
ป๊าดติโต
ให้ไปเอาให้มันได้เด้อเลขที่บอกไปน่ะ
งวดที่แล้วแม่นอยู่ใดเอามาแต่ไสห้าศูนย์แม่
เอามันก็ออกอยู่มือนี่แดงจึงครึ่งกันยังวะ
ป๊าดใจยกมาให้เบิ่งแหน่
แมวนี่มันรูปแล้วบานก็มาออกอยู่นี่แต่ว่าถ่ายไว้อยู่ในโทรศัพท์นั่น
มันแดงจึ่งครึ่งเลยบ่แม่
แม่นก็มาย่ำศูนย์อีกอยู่แขนนี่
เอ อโถห้าศูนย์ได้บ่
นี่เด้นี่เห็นบ่นี่อันมันกำลังสิโลบนี่เลขหานี่เห็นบ่นี่
โอ้แม่นอีหลีห้า
นี่ นี่เลขหานี่กำลังสิโลบนี่
ห้าศูนย์
บานเลขศูนย์มันก็อยู่หม้องนี้
เทวดาสิให้รวย
เทวดาสิให้รวยบัดนี้
อืมแคนแคนเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่อุดรหรือว่าแม่จุฑามาศเปลี่ยนชื่อใหม่
แม่จุฑามาศ
สิเอาหมานกว่าเก่าบ่
แม่น
<laughs> เบิดปีเนาะแม่ห้องกะเขา
เออ ห่วยเขาเขาตีคนกับเขาตัวกันยังว่าเขาทับไว้เนาะเขาทับแม่ไว้บัดนี้กำลังขึ้นมาจึงว่าให้เอาจุฑามาศ
คือหางู ที่
โอ
โอ
เนี่ยนี่เขาทับแม่
้เขาทั
้
ไว้
บไว้เลยเปลี่ยนเป็นแม่
แม่น
เบิร์ดปีเลยใช่ไหมครับแม่
อุดรจุฑามาศ
แม่นเขาทับเขาสั่งทับไว้จนเบิดปี
พระธุดงค์
เออ
เอาเลยขึ้นมาใหม่
ดึงขึ้นแล้ว
โอ้ผมเข้าใจว่าเบิร์ดปีถูกเบิร์ดปี
เออ เออถือเบิดปี
ที่ไหนได้เบิร์ดปีเพิ่งถูกงวดแรก
แม่นบานมันจะถือไปเรื่อยๆล่ะ
โอ
โอ้เทวดาสงสาร
้ ต้อง
เออ
แล้ว
งาน
เทวดาสงสารแล้วเพราะว่าอันเออเพราะว่า
จ้า แขนแขนเลยเนาะแม่เนาะ ฝันตองหวดบ่
เรื่องฝันนั่นยังว่าบ่ฝันมันเพิ่นสิขึ้นในตัวให้
โอ
เมื่อนั้นไปเข้าห้องน้ำเนาะเข้าห้องน้ำกลางคืนนี้กำลังสิค่ำนี่ล่ะเข้าห้องน้ำเพิ่นก็ขึ้นบืบๆมานี่ล่ะเลขตัวนี้ล่ะเพิ่นก็ขึ้นบืบๆมา
้ จ้า อืม โอ
บาดนี้เบิ่งไปเบิ่งมาเนาะ
้ ค่ะ
เพิ่นว่าอันเบิ่งไปเบิ่งมาเป็นหยังเกล็ดคือเต็ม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 แขนน่ะแหมเกล็ดเพิ่นน่ะแหม
อืม
ต้นตื่นเจ้าของน่ะแหมรูปอ๋องสิเอ้าอีหยังน่ะบาดนี้ว่าขึ้นเต็มแขนเด้อเป็นเกล็ดอันคืองูเพิ่นน่ะนะเกล็ดใหญ่ๆเลยเด้
อืม
เฮ็ดบื บๆๆขึ้นองค์ใหญ่ๆเลยเด้
อืม
ตกใจเจ้าของตกใจอะนะ
อืม
จนจะสิฮ้องบาดมา
อืม
เทศสติได้อะนะเพิ่นอยากให้เห็นเพิ่นอยากเห็นว่าอยู่นำแม่บาดนี้มื้อนั้นก็มื้อเลขออกนั่นก็โทรไปหาอีซี่เอลอีซี่โทรมาแม่ตัวใด
อืม
บาดแม่ก็เลยส่งให้เขาเบิ่งส่งให้เขาเบิ่งเพิ่นก็ขยายเบิ่งแม่นบ่ก็เห็นเป็นเกล็ดบาดเต็มโทรศัพท์หนึ่งว่าซั่น
อื
บางมือว่าอั่นตกใจ
ม อืม
เพิ่นวางมือโทรอันวางโทรศัพท์น่ะ ตกใจเพิ่นว่ามาตั้งสติใหม่ว่าซั่นแม่ว่าซั่นเป็นเจ็ดเลยบัดนี้อยู่บ่อยู่ละท่วงแม่บัดนี้เอ้าแม่แม่คือมีหนวดเพิ่นว่า
อืม อืม
<laughs> เมื่อคืนนี่เฮ็ดอันเมื่อวานนี่เฮ็ดหนวดให้เขาเห็นน่ะแม่
อืม
เพิ่นปรากฏเฮ็ด
แต่ว่าที่จริงแม่ก็บ่มีนะ
บ่มีเพิ่นเฮ็ดหนวดให้ลูกอีซี่เห็น
อืม ค่ะ
เอ้าหนูเบิ่งแม่น่ะคือมีหนวดเพิ่นว่าเมื่อวานนี่นะบ้านนี้แม่ก็เลยว่าลูกลูกเบิ่งเลขรู้อยู่หน้าแม่เด้อเลขนั่นเบิ่งเอาว่าซั่นเพิ่นเอาเบิ่งเพิ่นว่าเลขเกตน่ะมันมาจังซี่เพิ่นว่านี่เลขเกตนี่ทั้งนี้มีจังซี่เพิ่นว่าทั้งนี้ก็เลขเกตนี่มันมาจังซี่ได้แม่เพิ่นว่ามันเป็นหยังเลขเกตคือหันหัวใส่กันเพิ่นว่า
อืม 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 ค่ะ อืม อื
ลูกอีซี่ว่านะบ้านเพิ่นก็ว่าเลขศูนย์อยู่นี่แม่เพิ่นซั่น
ม อืม
เลขศูนย์อยู่นี่หนูก็ไปซื้อเกตศูนย์เจ็ดเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นไปซื้อแต่ว่าบ่ตัดสองตัวนะ
อืม
เพิ่นไปซื้อน่ะเพิ่นซื้อเกตศูนย์เจ็ดน่ะบัดไปซื้ออันแต่สองเกตเจ็ดสองว่าซั่นเจ็ดเจ็ดเพิ่นบ่เอาแม่บอกว่าเอาถ้าแม่เจ็ดเจ็ดน่ะมันบ่ได้กลับบ่เอาน่ะถิ่มไปซื่อๆน่ะ
อืม อืม บ่เอาเนาะเสียดายเนาะ
แต่ว่าหนูก็ได้ห้าศูนย์อยู่แม่ว่าซั่นว่าน่ะ
โอ้ ของแม่ก็เข้า ห้าศูนย์คักๆ
แม่น
เดะงวดที่แล้ว
เออนั่นน่ะเพิ่นก็ออกอยู่หน้านี่ล่ะเป็นเด็กเกตอยู่หน้านี่เป็นเด็กเกตว่าซั่นว่าเจ็ดเจ็ดมันคือหันหัวใส่กันแม่ตีเป็นหยังว่าซั่นเทวดาเพิ่นบ่บอกตรงเด้อลูกเด้อให้ลูกน่ะไปซื้อเกตเจ็ดเอากับเกตสองแม่ว่าจั่งซี้
ค่ะ งวดนี้ขึ้นอยู่แขน
งวดนี้ก็ขึ้นอยู่แขนนี่ล่ะเพิ่นขึ้นอยู่แขนน่ะหกสามเจ็ดหกสามเจ็ดเลขสามนั่นก็เป็นเลขศูนย์ก็ได้เป็นหกเจ็ดศูนย์อย่างสินะ
อืมขึ้นขึ้นอยู่หม้องใดแม่ยกให้เบิ่งแหน่
นี่ล่ะอันนี้ข้างบน อันนี้ข้างบนเพิ่นก็ขึ้นนี่เลยนี่เห็นบ่เลขศูนย์เลยนี่
อืม
นี่เลขศูนย์นี่เห็นบ่นี่ก็เลขเกตนี่เห็นบ่เพิ่นสิขึ้นมา
ใส่เบิ่งแหน่ อืม
นี่เห็นบ่เพิ่นสิขึ้นมาแล้วแต่ผู้เสียผู้บ่เสียก็แล้วไปจังซี่นะ
อืม
เฮาก็บ่ได้บังคับว่าก็แล้วแต่ให้ฟังไปคันบ่ซื้อก็ฟังไปเพิ่นสิขึ้นมาให้
ค่ะ คือตอนนี้สิแม่นกว่าเก่า เพิ่นสิให้รวยติ
แม่นเพิ่นสิให้ด้วยเพิ่นสิขึ้นมาเลยแล้วก็ก็สิขึ้นนำหน้านำตานำอันนี้ล่ะเห็นบ่เมื่อนั้นแม่ก็เอาบ่ได้ที่มันออกศูนย์ศูนย์น่ะเห็นบ่
อืม อืม หือ
นี่บ้งเห็นบ่แต่ก่อนนะนี่นี่บ้งตาแม่เห็นบ่
อืม ๆ ค่ะ
มันเป็นขาวๆนี่หน้าขี้เบิ่งเดี๋ยวมันเป็นขาวๆน่ะเป็นบ้งเป็นศูนย์ศูนย์น่ะนะแม่ก็บอกอีซี่ว่าลูกเอ้ยเบิ่งตาแม่ดูมันเพิ่นมันผิดสังเกตว่าซั่นว่ามันเป็นจังไดแม่เอาให้ลูกเบิ่งลูกสิเบิ่งคือแม่บ่นี่แม่สิขีดให้เบิ่งว่าซั่น
อืม อืม
มันสิเป็นอันวันขาวๆขาวๆเป็นเป็นวันน่ะนะเป็นวันน่ะเป็นรูปเลขศูนย์ศูนย์น่ะนะเบิ่งที่ละลูกมันสิเป็นศูนย์ศูนย์ได้แม่ว่า
อือๆ อื ม
บ้านนี้ลูกอีซี่ปากปากออกว่าจังไดแม่ตาก็คือตาได้แม่พัดว่าโอ๊ยบ่ชนะ
<laughs> แม่เห็นอยู่ผู้เดียว
เออ แม่เห็นอยู่ผู้เดียวหนูเห็นเออ
เขาก็บ่เห็นนำแหล้ว
หนูเห็นน่ะตามันก็คือตาได้แม่เพิ่นว่า
อืม
ห้วยกูบอกดีๆมันคือว่าจังซี่ว่าจะได้อันแม่ว่าน่ะ
อืม
เออบอกดีๆเบิ่งให้ดีๆแม่ว่า
บ่เห็นนำเขา
เออบ้านนี้ให้ลูกผู้นี้ก็เบิ่งเนาะเบิ่งนี่ลูกนี่เลขได้นี่เลขเลขเมื่อวานนี่นะเบิ่งเอานี่นี่อยู่หน้าแม่นี่เบิ่งเอาทำแม่
อืม อืม
แม่หนูก็เห็นมันมาจังซี่แม่แม่มันเป็นเด็กเกตเพิ่นว่ามันมาจังซี่มันก็เป็นเด็กเกตเพิ่นว่า
อืม
เบิ่งไปเบิ่งมาดูเอาแม่คือมีหนวดว่าซั่นมันดอกหัวบัดนี้เอาหนวดอยู่ไสหนวดอยู่นี่ <laughs> มีหนวดให้เขาเห็น
อืม
ว่ามีหนวดเพิ่นก็หัวบัดนี้ลูกอะ
นวดขึ้นให้เขาเห็น
เออแม่คือมีหนวดบัดนี้เพิ่นว่าเออหนูก็ตีอันเอาก็ซื้อที่ละเกตเกตแม่ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
เพิ่นบ่ให้ตรงดอกเทวดาน่ะเพิ่นก็ให้ให้เฮาอันนั้นเฮ็ดเอาว่าซั่นดอกว่า
อืม
จั่งซี้นะนั่นน่ะ
เจ็ดเจ็ด
เพิ่น
งวดที่แล้ว
เป็นหยังคือเมื่อตาบ่ขึ้นบ่วะ <laughs>
แต่กี้นั่นคือแม่
มันมองหน้ามันมองหน้า
แม่ไปขายของน่ะ แม่สิเห็นผีเนาะ
แม่นบ่แม่นไปขายของ
เขาว่าแม่เป็นหยังเกาะแต่กี้
เขาว่าเป็นบ้า
ที่ไปเห็นอีท่าใดเขาจั่งได้ว่า
เอาก็ไปเห็นไปเห็นเด็กอยู่นำต้นไม้นำอีหยังจั่งซี้ล่ะเขาก็ว่าแม่เป็นบ้า มันบ่มีผู้ใดเชื่อ
อืม มันออกบ่หั้นหนิ
แต่ว่ามันก็ออก แต่ว่ามื้อนั้นก็ไปหานาคีนั่นเด้เพิ่นก็นั่งอยู่ศาลอยู่กระท่อมริมสา
อืม ไปเห็นผีอยู่ศาล
เพิ่นเห็นเทวดาอยู่หั่นอยู่อัน
โอ้ เอิ้นเทวดา
เออ อยู่กระท่อมน่ะมื้อนั้นเลขสิออกน่ะแม่ก็ถามจันจิราจันจิราเด้แม่ก็ว่าจันจิราโทรมาเนาะแอดมินจันจิราโทรมา
อือ ๆ
แม่แม่ฝันบ่เพิ่นว่าแม่โดดว่า จันจิราแม่โดดฝันว่าแม่ไปนั่งอยู่ศาลว่าซั่นเด้
อัน อืม
แม่ก็ไปบอกเลขอันหกสี่นี่มันออกต่างประเทศนั่นมั้งหั่นน่ะบางวันที่สิบสี่นั่นไปนั่งอยู่ศาลแม่แต่ผมมาแม่ไปนั่งอยู่ศาลได้จันจิราว่าซั่นเด้ว่าไปนั่งอยู่กระท่อมแคมน้ำนั่นว่าซั่นแม่อยู่หันได้ว่าซั่นว่าจั่งซี้
อือ ๆ ค่ะ อืม
เออแม่นี่ก็เลยชวนจันจิราไปบ่เฮาไปอันหาพ่อบ่อยู่อันนั้นแม่หนูบ่ถึกหนูสิไปหยังว่าซั่นว่าจั่งซี้
เออ
มันก็ไปตัวแม่อยู่หันได้เดียวนี่ว่าซั่นดอกว่าน่ะ
อืม
อืม
เพิ่นก็อยู่หัน
งวดนั้นก็ถูกอีก
เออ มันก็อยู่หันน่ะก็นึกถึงเพิ่นอยู่ใส่บาตรก็นึกถึงเพิ่นให้เพิ่นมาพี่มันก็มาอยู่เพิ่นนอนรู้จักความบ่ <laughs>
ก็คือว่าเลขขึ้นที่แขน
เทิงใส่เลขอยู่นำเอ่อปอ
เลขขึ้นที่แขนบ่แม่
แม่น
ขึ้นที่ฝ่ามือ
แม่น
โอ
เขาว่าบ้า
้
มันได้ขึ้นอยู่นี่เลยแล้วแดงแดง
ติแม่ <chuckles> เห็นเลขดู๋หลายเขา
ว่า
แดง
ว่าเป็นหยังเกาะ
มันมองไม่เห็นได้แม่นั่นน่ะ
เป็นว่า อย่าหนีรูปแล้วแต่ขี้นั่นโอ้ยขั้นขั้นขั้นเกาบึ้ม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 แดงเต็งเต็งเลย
ศูนย์เลยบ่แม่ โอ้
อยู่นี่
เอาเราเราเราใช้ปากกาวนรอยเดิมได้ไหมแม่
นี่เด้รอยเริ่มนี่มันมานี่
เออใช้ปากกาแดงวนได้ไหมครับอยากเห็นนะแม่
มีบ่เจ๊
เออขอขอปากกา
มันบ่
มีแต่
แดงหน่อย
มีดอกปากกาแดง
น้ำเงินมันจางเดะ
เออ
มันกระจางก็เนาะเด็กออกแล้วก็ล้างมือแน่เฮ็ดกับข้าวแน่
ครับ โอ้
อันนั้นแน่เฮ็ดของขายแน่เนาะ
อืม
ครับ
มันก็ออกตัว
อืม
เอาวนวนวนเดี๋ยวแม่
เออ แม่นหยังเฮาอีหยังอีพอ
อันนี้ขอวนนะครับผมเพราะเป็นรอยเดิมนะแม่เนาะ
รอยเดิมนี่ล่ะนี่
ข้างหนึ่งเป็นเลขห้าเหรอครับแม่
นี่เด้นี่ก็ห้านี่หนึ่งสองสาม
หานี่
โอ
สี่ห้านิ้วนิ้ว้นี่
โอ
โอ้เป็นแบบนี้
แม่น
้ บาดนี้เบิ
บ้ามัน่เป็น
งสิรู้
ว้าว
จังซี่เจ้าของก็งงคือกันเอาคือ
จักล่ะ
เออ
เป็นจังซี่ว่าซั่นได้นั่งคิดหรือให้เงินลูกบ่
อืม
อาด
มาในก็มาเบิ่งห้วยมันก็สิตียากหยังว่าซั่น
อืม
เป็นจังซี่เมื่อมันก็หานิ้วมันก็สิบ่เป็นห้าศูนย์บ่ว่าซั่นได้ว่า
เออ
เออบ้านคันอยากได้สามตัวก็เลยจับของเจ้าของนี่ใส่น้ำสี่นะ
ครับ
นั่นล่ะ
ก็ ก็เลยบอกเขาสี่ห้า
แม่น
สี่ห้าศูนย์
เออก็เลยย้ำแต่ตัวนี้เห็นบ่
มื้อนั้นแดงจึ่งครึ่งได้บ่แม่
แม่น
แดงแบบนี้เลยใช่ไหมครับแม่
แม่น
อันนี้เขียนเอาเด้อ เอฟซี
อันนี้เขียนเอาเด้อแต่ว่ามือน่ะเพิ่นแดงจึงครึ่งเลย
ครับครับ
อื
ขันขั้นมือขั้นมือ
อื ม
ม
สิเฮ็ดอันอีหยังก็ขั้นมือขั้นมือหน้าก็เลยเบิ่ง
ครับ
คันเมื่อสิได้เงินติ
หวย เออมันก็บ่แม่นได้เงินแล้วขั้นมือเราเป็นเลขศูนย์ขึ้นเบิ่งเกิ่งจนตกใจล่ะ
โอ้ขึ้นเมืองเกิ้ง
โอ
แหม
เลย
จ้นตกใจล่ะแหมโพอีพ่อคือเฮ็ดคักแท้บานนี่ว่าซั่นนี่
เฮ็ดคักแท้เนาะอืม
ครับ
เออ
คักคักเด้
โอ
บอกกัน
้
เอฟ ซี เบิดซุคนนั่น
ขึ้นแบบนี้เลยเหรอครับแม่
แม่นลูก เอฟ ซี เขาโทรมาก็บอกเขาเบิดซุคน
เดี๋ยวเอฟซี จะงงว่าทำไมมันขึ้น คือเอาตัวเลขเขียนบนวงรอยเดิมนะแม่เนาะ
เออเขียนบนรอยเดิม บนรอยเดิมนั่นล่ะแม่จนตกใจเนาะบัดนี้แม่ก็เลย เอฟ ซี เขาโทรมาทางกรุงเทพโทรมาเอาจังซี่นะแม่ก็เลยเอาให้เขาเบิ่งจังซี่
อืม ครับ โอ
ขอถ่ายรูปก่อ้นแม่ค้าง
นะ
แดงจึ้งครึ่งเลยนะแม่เนาะ
ไว้สักก่อนเด้อ
แม่น
ให้ลูกขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ครับ งวดนี้มีแดงจึ้งครึ่งตรงไหนอีกไหมแม่
โอ้
มันนี่ก็ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เลย
ให้นี่ล่ะบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
แม่น
แดงจึ้งครึ่งแบบนี้เลยติแม่
แม่น
มื้อนั้นจั่งซี้จั่งซี้เลย
จังซี่จังซี่ว่าซั่นแล้ว
โอ
โอ
อันเลย้สิโทรมาแม่ก็บอกเขาจังซี่จังซี่จังซี่
้ โอ้
ก็เลยห้าศูนย์เลยเหรอครับแม่
เออ
เขาถือหลายบ่หั่นนี่
บ่ซื้อเลยบ่มีหม้องซื้อว่าซั่นว่าไปเอาไปเอาลอตเตอรี่ก็เบิด
มันอั้นบ่แม่
มันอั้นลอตเตอรี่ก็เบิดว่าซั่น
งวดนี้ต่องวด
งวดนี้ต้องงวดแม่ก็บอกแต่โดนน่ะเด้ว่า
มักตัวใดแม่
แม่ก็มัก
ขึ้นขึ้นอยู่ไสงวดนี่
เอาเหี่ยวนี่บ่
เอายกเลยครับผม โชว์ให้ดูได้แม่
เอาเหี่ยวนี่บ่ติ
เออ นี่แหละครับ
มักตัวนี้ล่ะ
หกสามเจ็ด
แม่นแต่ว่าตัวเลขสามนี่มันสิเป็นเลขศูนย์ก็ได้จังซี่นะ นี่
อื
เป็น
นี่นี่เลขสามนี่มันสิเป็นเลข้ศูนย์
โอ
ม
ก็ได้นี่นี่นี่
หกสามเจ็ดกับหกเจ็ดศูนย์นี่นะ
นี่ล่ะ
อืมอืม
แม่เนาะ
แม่น
สามศูนย์นี่เห็นอยู่ไส
นี่ล่ะ สามศูนย์ก็เห็นอยู่แขน
เมืองเกิ้งได้ติแม่
แม่น
อ๋อ เอาลงก่อนจ้ะแม่
เอาให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้องก็เป็น
ครับ
จ้ะ
แนวทางให้
งวดที่แล้วนั่นอยู่มือ
ครับ
อยู่มือ
ยกให้เบิ่งอีกแม่
โอ้
<laughs> อยู่มือก็บ่น่าเชื่อเลยเจ้าของก็งุดคือกัน
งวดที่แล้วอยู่มือ ครับ
เออ
เออ บัดสิให้เพิ่นให้อันโลดเด้
เอฟ ซี ถือหลายคนบ่จ้า
ก็สิถูกอยู่ตัวก็มีแซมแดมอยู่ยามมาโทรมาเอาผัดโทรมา
อืม
บัดยามเลขออกแล้วมีแซมแดมแหม
โอ
ว้ายโทรใหม่โทรใหม่
้ เลขพระธุดงค์เราหลุดแล้วครับงวดนี้
เออ โดดเลยงานนี้โดด
โอ้หลุดเนาะ
แม่อุดรเข้า
บัดนี้อั่น
แม่น
ของงวดนี้ว่าสิไปทำบุญบ่
เออ
ทำบุญใส่แม่
สิไปเฮ็ดหยังจ้า
เอาเผาปลาดิ
แม่จะเข้าป่า
เอา
ผ้าผ้าป้ามื้อใดแม่
เผาปลาวันที่ยี่สิบสอง
ออกออกผ้าป่า ผมนึกว่าได้ยินเป็นเข้าป่า
ถ้าถือกว่าสิไปเฮ็ดผ้าป่า
เออให้ถึกจะไปให้เขาปลา
โอ
<laughs> สิไปเข้าป่า
้เอาชัดๆแม่เอาชัดๆ
วันที่ยี่สิบสองเด้อเอา
<laughs> ครับเอายกให้ดูอีกรอบนึงแม่
เอายกอีกแน่ยกอีกแน่อืม
อืม ให้เอฟซีได้
เอานี่
อ
เห็นนะ
เด้อพี่น้อืงเอ้ยเอา
มมันมาเด้
ครับ
อค่ะ
ให้มันหมานเด้อค่ะ
ไปสิไปน้ำแม่อุดรจวดจาดฟาดบึ้ม
ผู้ใดสิไป ไปดึงไว้จัดไว้ดึงไว้เดี๋ยวมันสิเบิดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
ครับผม
นาตาลีมาแต่ตองวดให้เฝ้าเอามันสิเบิดก่อน
ก็ให้ รอกลุ่มสุดท้ายอีกรอบเนาะแม่เนาะ
แมน เอา มันเพิ่นสิมาให้อีกก็สิมาให้ล่ะ
ค่ะ มาพอแล้วจ้า
เพิ่นให้บ่ยากเลยถ้าเพิ่นให้มาให้
มาปล่อยแม่
ครับเอาขอบคุณแม่ครับ
ป้าบโลดได้
ขอบคุณค่
อ่านี่เป็น
อืม
ะ
คลิปต่องวดแต่ว่าให้รอชมจนคลิปสุดท้าย กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้มีเขามีหลุด
แม่น บอกไผก็บ่เชื่อ
ตัวแม่เนี่ย มันห้าศูนย์ตัวนี้นะแม่
แม่นบัดทาอันเลขออกแล้วมิดแซมแดมบ่เห็นฮอดอัน
เอางวดงวดนี้ตบตบตัวไหน
โอ้
แม่นตบตัวนี้ได้บาดนี่
แม่ ใส่ใส่ใส่
นี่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 ตัวนี้ล่ะนี่นี่นี่
โอ
โอ
บาด้นี้ตบตัวนี้เลยนี่
้
มิ่นไปตัวนี้ล่ะนี่
เอาคักๆเลย
โอ
แม่น้
ตบไว้คักๆ
ให้ถือเลยนี่ให้ถือเลยนี่ให้ถือเลยนี่
อ
อืม
เอาแล้วนี่ไปบอกพ่อเดี๋ยวนี้ให้พ่อเพิ่นมาเดี๋ยวนี้ให้ถือเลยนี่เพิ่นว่าให้ถือให้ถือเพิ่นว่าพ่อ
ื ม
เออ
เทวดามาแล้วนี่มาแล้วมาให้ถือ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 
<laughs> พูดมาแล้ว
ให้ถือเมีย
โอ้ โอ้
เออเอาไปเอาให้มันได้นี่
ไหนมึงงวดที่แล้วตัวไหนแม่
เนี่ย
ฮะ
นี่
ตัวนี้ป่ะ
ตัวนี้ล่ะ
ป้าห้าศูนย์
แม่น
แดงจึงครึ่ง
แดงจึงถึง
อืมบอกไผกับโบเซีย
บอกไผกับบ่เสีย ก็สิบอกตัวนี้บาด
ตัวไหน
ตัวนี้ล่ะนี่นี่นี่ก็แดงจึงถึงคือกันนี่
เออเอาเอาเอา ขอให้มานะแม่เนาะ
เออให้มาตัวเนาะเทวดาให้มาแล้วนี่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 
<laughs>
ให้ไปเอาก่อนเด้อเอาผู้ใดเอาบ่ทันนี่บ่ได้เด้อสิบอกให้นี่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 
โอ้
ให้ไปเอาไว้นี่นี่
แดงหมดแล้วแม่
โอ
แดงหมดแล้ว
มือ
มือ <laughs>
้ มือแดงมือแดงเลยงวดที่แล้วมันขึ้นจังสี่ละ
เออ งวดนี่มันขึ้นจังสี่นี่
เลยเป็นปริศนาซะเนาะ
นี่เป็นปริศนาแต่ว่า
อื ม
อืม
อยู่เหงพาแม่เพิ่นแหงลอยไปนำอันกำแพงนั่นแต่ว่าบ่ให้เขาไปเบิ่งหรอก เพิ่นลอยไปนำกำแพง
เป็นหยังคือบ่ให้เขาไปเบิ่ง
เอาบ่ให้เขาไปเบิ่งหรอกเอาเพิ่นไว้หั่นล่ะ เพิ่นมาบอกแล้วเนี่ย